กรุงเทพมหานครได้จัดงานวันคนพิการสากลนะครับเพื่อให้กำลังใจคนพิการและครอบครัวที่ให้อดทนแล้วก็อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็เดินหน้าปรับปรุงทางกายภาพนะครับให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะครับได้มีนโยบายปรับปรุงพัฒนาระบบทางกายภาพเพื่อให้คนพิการได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสะดวกและปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทางเท้าที่ปรับระดับให้ต่ำลงนะครับแล้วก็มีทางขึ้นของรถวีลแชร์นำร่องที่ถนนสัมพันธวงศ์นะครับแล้วก็เรือโดยสารไฟฟ้าในคลองผดุงกรุงเกษมและรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็จะมีการขยายไปจนกว่าจะครบทั้งห้าสิบเขตด้วยครับ นายสกลธีภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้บอกว่าได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นของคนพิการจึงอยากให้กำลังใจทั้งคนพิการครอบครัวผู้ดูแลและก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้อดทนและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยทางกรุงเทพมหานครก็จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในทุกมิติต่อไปทั้งส่งเสริมการประกอบอาชีพโดยโรงเรียนฝึกอาชีพนะครับที่จะเพิ่มการจ้างงานผู้พิการทั้งห้าสิบสำนักงานเขตส่งเสริมการศึกษาโดยจัดการศึกษาพิเศษการเรียนร่วมนะครับสำหรับเด็กพิเศษที่มีอายุอยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับในโรงเรียนในสังกัดของกรุงเทพมหานครรวมถึงการดำเนินการปรับปรุงด้านกายภาพของระบบสาธารณูปโภคต่างๆเพื่อให้คนปกติตลอดจนถึงคนพิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกพร้อมกับยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นครับ